อันนี้เป็นยางอีกสวนหนึ่งครับพี่น้อง ยาง 3 มีดพี่น้อง ถ้วยนะครับ ถ้วยโป๊ะ นี่น่าจะถ้วย 1.5 ลิตรนะครับ น้ำยางพี่น้อง อันนี้เป็นสวนที่ว่าสวนที่สองนะครับ ที่ว่าผมกรีดนะครับตอนนี้ น้ำยางอยากไหลช้าจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอันนี้กรีดแข่งกับฝนนะครับ เพราะว่ากรีดแข่งกับฝน อันนี้ นี่ครับพี่น้อง กลางคืนมันกรีดบ่ได้ เพราะว่าฝนตกแฮงกลางคืน เนี่ยครับ พอได้แก้พี่น้อง คองแคงคองแคงครับ อันนี้นะยางหากะเปิดใหม่ อันนี้เจ้าของเขาเปิดแล้ว เป็นไงพี่น้อง ครับ พอได้แก้อยู่เด้ โอ้ย ยางมันคือไหลออกข้างวะนี่ ใหญ่ <laughs> ยางไหลลงข้างต้นพี่น้อง โอ้เนาะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงมาก่อน กรีดกลางเว็นก็พอได้อยู่พี่น้อง พอได้แก้ครับ พอได้แก้ เพราะว่าบ่ได้กรีดมา น่าจะ 6-7 มื้อแล้วครับ ที่บ่ได้กรีดยางสวนนี้ อีกสวนหนึ่งก็บ่ได้กรีดมาคือกันครับ ประมาณ 6-7 มื้อแล้ว เนื่องจากว่าฝนตกต่อเนื่องนะครับ พี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ ที่ว่าบ่ได้กรีดยางนะครับ ช่วงที่ว่าฝนตกนี่ครับ ทางอื่นตกคือทางนี้บ่ มุกดาหารนี่ตกดีๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าสิปะให้มันไหลซะก่อน ว่าจะไปกรีดอีกสวนหนึ่งก่อนพี่น้อง ว่าสวนนี้จะปะให้มันไหลซะก่อนครับ ตอนนี้น้ำยางยังไหลอยู่ ทางอื่นฝนตกคือมุกดาหารบ่น้อ แนวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม